สวัสดีเดือนแห่งความรักนะคะทุกคน วันนี้อาจารย์ก็เข้ามาแรนดอมไพ่นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ไพ่นะคะทั้ง สิบ ใบนะคะ ก็ออกมาค่อนข้างที่จะแบบเป็นพลังงานไพ่ที่ดีเลยนะคะ ก็อาจารย์ตั้งหัวข้อที่ว่า มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหรือไม่นะคะ มีโอกาสที่เขาจะรีเทิร์นกลับมาไหม ซึ่งได้ไพ่ที่แบบ อืม พลังงานน่ารักอะ่ะ เออ เหมือนกับทุกๆคนเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะมีการ ห่างหายกันไป เลิกลากันไป หรือปิดกั้นนะคะ หรือบล็อกกัน หรือว่าขาดช่วงในการติดต่ออาจจะนิ่งเงียบกันนะคะ แต่เขาบอกไว้เลยนะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนบ้างานมากนะคะ เป็นผู้ชายที่แบบทะเยอทะยานมุ่งมั่นนะคะ เพื่อเพื่อให้ไปถึงฝั่งฝันความสำเร็จ แล้วเป็นผู้ชายที่ลูกๆทุกคนเนี่ยถูกใจเขามาก ชอบเขามากเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่ลูกๆเองก็ตามหานะคะ ใฝ่ฝันที่อยากจะได้ผู้ชายคนนี้นะคะ มาเป็นคนรัก มาเป็นแฟน หรือว่ามาอยู่กินสร้างครอบครัว ซึ่งเขาบอกเลยนะคะ ตัวพลังงานของเขาเองอะ่ะ มันก็เช่นเดียวกันอ่ะ เขาเองก็ถูกใจลูกๆนะคะ เออ วันนี้พลังงานน่ารัก แล้วมันมีไพ่แบบ ใบที่ยี่สิบสองเห็นไหมคะ ผู้ชายขี่ม้าป๊อปมากเลยอะ ไพ่ใบเนี้ย คือแรนดอมออกมาทีไรก็มักจะได้ไพ่ใบนี้บ่อยครั้งค่อนข้างป๊อปเลยทีเดียว ซึ่งเป็นไพ่ที่แบบว่าจริงๆแล้วเขาว่าอยากจะไปต่อ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่บางครั้งลูกๆอ่ะเหมือนกับหน้าไพ่บอกว่าลูกๆบางครั้งก็แบบ ไม่ค่อยโอเคกับเขาในนิสัยบางอย่าง เช่นอาจจะไปไปมามาหายหาย หรืออาจจะอมองดูว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะ มีคนอื่นหรือเปล่า นู่นนี่นั่น แต่เขาบอกเลยนะคะ นิสัยของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ ถ้าลูกๆยังให้โอกาสเขาเนี่ยมีโอกาสสุขสมหวังนะคะ เห็นไพ่ถ้วยไหมคะ เอ่อ แล้วเขาเป็นคนรักสัตว์นะคะ เป็นคนรักธรรมชาติด้วย บางครั้งนิสัย เด็กๆของเขาก็ทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกรำคาญนะคะ รู้สึกแบบ เออ ทำไมเขานิสัยแบบไม่ค่อยโอเคอะ แบบ ทำเป็นเล่นไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนจริงจังกับชีวิตมากๆเลยนะคะ ลูกๆนะ ใครที่ทะเลาะกันนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะรีเทิร์นกลับมานะ บอกเลย แล้วสิ่งอะไรก็ตามที่ลูกเข้าใจเขาผิด สุดท้ายเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจ สมหวังนะคะ มีโอกาสรีเทิร์นค่ะลูกๆ ดีใจด้วยจ้า